สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ววันนี้ สวัสดีพี่น้องป้องป่าย จุมเรียบซัว from Cambodia สำบายดีสปป.ลาว ดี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  สินเจ้า เวียดนาม มิงกะลาบา from Myanmar 你好 from China. Hello everyone everybody. สวัสดีทุกๆคน สวัสดีเจ้าคนเหนือ สวัสดีพี่น้องป้องป่ายภาคอีสาน วันนี้มาแปลกๆ ทักทายทั่วโลก เพราะว่าเราจะมี ทีมงานสนับสนุนทั่วโลก ใครบอก แม่บอกเอง แดงบอกเอง ดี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  ชิดชิริชิดชิดชิริชิดชิดชิริชิดชิ ดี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 ใครอยากมีความสุข อยากดึงดูดสิ่งดีๆ มาลันลากันจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคน สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องตังเหนือ ใครเข้ามาแล้ว ภาพชัดเสียงชัดกด1ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เซลฟี่ดูไอจีไอรถแรงอุ้ยตายตายตายคนกดไลค์สบายใจจังมีแต่คนดีๆมาเอาอกเอาใจ อะไรอะไรก็ดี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  ดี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  ดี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 เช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  สวัสดีพี่น้องป้องป่ายทุกๆคน ผู้ใดเดินทางกลับที่ชดเชยวันสงกรานต์ก็ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ มีความสุขกับการเดินทางมีความสุขกับการไปอยู่กับครอบครัวเด้อค่ะพี่น้อง อ้าวคือว่าอีสานได้ล่ะเป็นคนอีสานตี บ่แม่นค่ะ ว่าวอีสานได้เป็นคนเหนือเด้อเจ้า ว่าวอีสานได้คือ ว่าวเป็นล่ะ เสียดุลการค้าที่กาฬสินธุ์เด้อค่ะ ร่างกายฟินฟินสุขภาพแข็งแรงสดใสว่างๆก็เซลฟี่ลงไอจีลงเฟซลงไลน์อุ้ยตายตายตายคนกดไลค์สบายใจจัง ดีๆมาเอาอกเอาใจ อะไรอะไรก็ดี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  ดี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  ดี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  ชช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  วันนี้เจอกันอีกแล้วในไลฟ์สดวันที่ 19 ผู้ใดติดตามกันมาตลอดกด1เพราะมันก็ดีอย่างเงี้ยอะไรมันดีอย่างเงี้ยเพราะมันก็ดีอย่างงั้น วันนี้ผู้ใดเจอแดงผู้นั้นโชคดีหลายเด้อ ใครบอกแดงบอกเอง เพราะวันนี้สวัสดีทุกๆคนนะสำหรับคนที่ หยุดชดเชยวันสงกรานต์ 4-5 วัน ขอให้มีความสุขเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพกันทุกๆคนนะคะ เดี๋ยววันนี้แดงจะมาแบ่งปัน สิ่งที่แดงได้ตื่นรู้จากคลิปมหากาพย์ 21 วันของครูสิตา ในหัวข้อ 5 สัมผัส เพื่อโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งอย่างเร่งด่วน ใครอยากที่จะพิชิตความมั่งคั่งได้อย่างเร่งด่วน ถ้ามี 5 สัมผัสนี้รับรองคุณถึงเป้าหมายได้เร็วแน่นอน พักโฆษณากันสักครู่นะคะมามันต่อกันอีกสักเพลงหนึ่ง ในระหว่างที่รอเพื่อนๆเข้ามานะคะสนุกสนานล้านลากันอีกหนึ่งเพลง สถานีนี้ความสุขมาก่อนความทุกข์ทิ้งไป สถานีนี้ไลฟ์นี้มีความสุขล้านลานะคะ คอแห้งกินน้ำก่อนนะจ๊ะ มีเราไว้โชว์ ที่เจ้าชู้ <coughs> ก็หวังจะรวยแต่ถูกหวยรับทานวันนี้ไม่ได้งวดหน้าเอาใหม่ นั่งโง่อย่างนั้นไงแล้วมันก็เป็นไง มันก็คงจะดีสิ่งไปไหนมาไหน ยังมีอยู่ไหม ก็แจ๋วนะสิ อยู่แถวๆนี้แหละ เจ้า มีความจังเบอเลย มีแฟนเป็นเธอ มีเธอเป็นแฟน จุมรบเสือ from Cambodia ฮายองฮาเซโย Korea นิดนาฉันรู้แล้วมันจะเป็นไง มาช่วยเกาหลังล่างก็เดินควงแขน ได้เธอเป็นแฟนก็นั้นนั้นนั้นสิ เฮ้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 ใครที่เลิกงานแล้วขอให้เดินทางกลับด้วยสวัสดิภาพ ใครที่ ยังทำงานอยู่ก็ขอให้แฮปปี้มีความสุขกับการทำงาน ใครที่อยากมีความสุขอย่างง่ายๆอย่างแรก มีความสุขได้ง่ายที่สุดคือยิ้มค่ะ มีทองถึงจะโซ่ สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักกันนะคะแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่ง ชื่อณัฐนรีกุลอ่อนสำอาง ก็เคยรับราชการมากว่า16 ปีนะ16 ปี แห่งความหลัง ได้ทั้งประสบการณ์ได้ทั้ง เรียนรู้ความอดทน ได้ เรียนรู้อะไรเยอะแยะมากมายได้ให้ แบ่งปันได้เรียนรู้ในเรื่องของการให้ได้เรียนรู้ในเรื่องของการแบ่งปันนะคะในการ เป็นพยาบาลวิชาชีพระดับชำนาญการนะ ในฝัน พอมาทำขายตรงนะก็เลยลาออกนะ เพราะว่าเราอยากมั่งคั่งอยากร่ำรวย อาชีพเดิมดีไหมดีมากโคตรดีเลย โคตรดีสวัสดิการดีมีเงิน มีเกียรติ แต่ว่ามันไม่มั่งคั่งนะพอเราอยากมั่งคั่งอยากร่ำรวยอยากมีเวลาเราก็มาทำขายตรงได้เงินไม่ได้ ได้เงินดีได้ท่องเที่ยวได้เรียนรู้ได้พัฒนาตัวเอง แต่สิ่งที่เรา ต้องทุ่มเทก็คือเรื่องของเวลาที่เราต้องทุ่มเท ไปนั่นไปนี่ไปโน่นไปนั่นไปทุกที่นะก็เลยทำให้เรากลับมา อยู่กับตัวเอง แล้วก็บอกตัวเองว่าไม่อยากทำแบบนั้น ก็บังเอิญจากการซีเครตจากการดึงดูดของเรานะเราก็เลยได้มาเจอคลิป ของครูสิตานะที่ทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ และการทำออนไลน์ก็คืออยู่กับมือถือเครื่องเดียวอยู่หน้าจอนะคุณแค่ออกมาให้แบ่งปันให้ข้อมูลไลฟ์สดขายของบนโลกออนไลน์ทำออนไลน์คุณจะทำอะไรก็ได้คุณจะแบ่งปันอะไรก็ได้นะจิตต้องตั้งต้นก็คือต้องเป็นผู้ให้ก่อนให้ความรู้ให้ประสบการณ์ให้อะไรก็ได้ที่เรามี เพื่อให้คนได้รู้จักเราได้รับในสิ่งที่เราได้ให้เขาได้แบ่งปันกับเขานะคะแล้วก็ดูโมเดลรุ่นพี่ที่เขาคิดเขาทำแบบไหนแล้วเขาได้ผลลัพธ์เราก็แค่คิดแล้วก็ทำตามนะ หลังจากนั้นแดงก็มาดูคลิปมหากาพย์21 วันเพราะว่าการที่เราจะสำเร็จทุกๆธุรกิจนะวิธีคิด 80% เพราะเมื่อก่อนเราเคยคิดแบบ คนธรรมดาเราเคยคิดแบบว่า อยู่แค่นี้ก็ดีแล้วจะบังเกิดเพลิดเพลินไปถึงไหน ไอ้ที่แย่กว่าเรามีถมไป จะดิ้นรนไปใหญ่ให้เหนื่อยแรงนะ แต่พอเราเป็นคนหนึ่งที่อยากรวยอยากมั่งคั่งอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากมีเวลาอยากท่องเที่ยวรอบโลก มันอยากอยากอยากแต่งานเดิมมันให้ไม่ได้นะแล้วพอมาทำเครือข่ายมันได้แต่สิ่งที่ขาดไปคือเรื่องของเวลาที่จะกลับมาอยู่กับครอบครัว เพราะว่ามันเป็นแบบออฟไลน์นะคะแดงก็เลยตัดสินใจมาทำธุรกิจบนโลกของออนไลน์ ที่อยู่กับมือถือเครื่องเดียวคุณก็สามารถทำธุรกิจได้ทั่วโลก แค่คุณกล้าที่จะลงมือทำคุณกล้าคิดว่าคุณรวยได้คุณกล้าคิดว่าคุณสำเร็จได้คุณกล้าคิดและคุณตัดสินใจและสำคัญอนุญาตให้ตัวเองเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยอนุญาตให้ตัวเองเป็นคนที่จะเป็นหนึ่งคนให้พ่อแม่ภาคภูมิใจ แค่เราเชื่อว่าเราทำได้ถ้ามีหนึ่งคนทำได้เราก็ประสบความสำเร็จได้บอกตัวเองแบบนั้นตื่นรู้แบบนั้นนะฮะพอตื่นรู้แบบนั้นปุ๊บก็กลับมาดูคลิปมหากาพย์21 วันของครูสิตานะวันนี้วันที่ 19 แล้วนะแดงจะมาแบ่งปันในเรื่องของ 5 สัมผัสเพื่อโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งแบบพิชิตเป้าหมายแบบเร่งด่วนนะคะ ที่ตื่นรู้ก็คือสัมผัสแรกคือ คุณต้องสัมผัส ใช้ภาษาพูด พูดในสิ่งที่เราต้องการพูดในสิ่งที่เราปรารถนาเมื่อเราพูดในสิ่งที่เราต้องการซ้ำๆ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 บ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆทุกวันทุกวันทุกวันจิตใต้สำนึกมันจะเชื่อและมันจะเป็นแบบนั้นแล้วเราจะกลายเป็นคนแบบนั้นอันนี้มันเป็นกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดกฎก็คือกฎนะเหมือนกฎแรงโน้มถ่วงของตกจากที่สูงก็ต้องลงข้างล่างกฎแรงดึงดูดก็คือเมื่อคุณรู้สึกคุณพูดซ้ำๆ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 บ่อยๆจนจิตใต้สำนึกมันเชื่อแล้วคุณจะได้รับมัน แต่คุณก็ต้องหางานที่มันเหมาะสมงานที่มันจะทำให้เราได้รับ เหมือนวันนี้เราบอกว่าเราอยากมีรายได้หลักแสนอยากมีรายได้หลักล้านเราก็ต้องดูโมเดลรุ่นพี่ดูต้นแบบของเราว่ามันมีใครที่ไหนบ้างที่เขามีรายได้หลักแสนหลักล้านได้ ดูรุ่นพี่ที่ทำก่อนเรา3 ปี 5 ปี 10 ปีมีใครที่เขาทำหลักล้านได้บ้าง ในงานประจำเราดูก็ได้ ว่าเขาอะทำได้เหมือนที่โจทย์ที่เราเป้าหมายที่เราอยากได้ไหมถ้างานประจำมันให้เราไม่ได้เราก็ต้องหางานใหม่ที่มันทำให้เราได้แต่ไม่ใช่ให้ลาออกจากงานประจำแต่คุณใช้กฎ888ได้ไหมคุณทำงานประจำ8 ชั่วโมงอีก8 ชั่วโมงเราก็เอาเวลานั้นมาพัฒนาตัวเองอีก8 ชั่วโมงเราก็หลับพักผ่อน เราก็หางานที่มันทำให้เรารวยนะมันมาจากคำพูดของเราอยู่ที่เราโปรแกรมฉันสวยฉันรวยฉันมั่งคั่งฉันเหลือเฟือฉันเป็นผู้นำหลักแสนได้ฉันเป็นผู้นำหลักล้านได้ฉันมีทีมงานของฉันเยอะแยะมากมายขยายไปทั่วโลกคุณอยากใส่อะไรคุณใส่ไปใส่คำพูดให้ตัวเองฉันเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ถ้าเกิดคุณขายประกันก็ฉันขายประกันขายได้ยอดเยี่ยมฉันพูดอะไรกับใครเขาก็เห็นด้วยเขาเห็นคุณค่าของฉันเขารับไปหมดคุณขายบ้านคุณก็พูดดิคุณก็ใส่ตัวเองว่าฉันน่ะทำได้ฉันขายได้บ้านที่ฉันให้อ่ะสร้างคุณค่าให้กับผู้คนผู้คนที่มาอยู่บ้านหลังนี้แล้วเขาจะมีสุขสบายเขาจะมีความสุขเขาจะโคตรปังเขาจะโคตรรวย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 เราก็ใส่ภาษาโปรแกรมให้ตัวเองว่าเราทำได้ทุกๆอาชีพทำได้แค่เราใช้ภาษาสัมผัสภาษาคำพูดโปรแกรมในสิ่งที่เราอยากได้ เราอย่าพูดในสิ่งที่เราไม่ต้องการนะหรือคุณอยากโชคดีในเรื่องของการ มีสามีที่ดีคุณก็พูดไปดิฉันเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดฉันเป็นผู้หญิงที่สวยมีเสน่ห์ที่สุดสามีฉันรักฉันให้การดูแลฉันไม่ว่าฉันจะหยิบจับอะไรอยากได้อะไรเขาก็ให้ฉันหมดทุกอย่างเขาเป็น Family Man สามีฉันเป็น Family Man ลูกเหรอลูกฉันเป็นอภิชาตบุตรลูกฉันนะโคตรของโคตรของโคตรดีเลยเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนรับผิดชอบตัวเองได้ทำงานทำการได้ รักแม่รักตัวฉันรักฉันที่สุดเลยลูกฉันนี่โคตรดีเลยใส่ภาษาอยากได้แบบไหนเราโปรแกรมตัวเองแบบนั้นโดยการใช้ภาษาพูด เมื่อคุณพูดแล้วคุณต้องสัมผัสด้วยภาษากาย สามีฉันเหรอดีมากเลยโคตรดีเลยภาษากายต้องไปด้วยใช่สามีฉันเหรอ ดีมากเลยเธอ เขาเอาใจฉันหมดเลยไม่ได้นะคุณต้องมีภาษากายที่มันส่งฟีลลิ่งออกไปว่ามันได้แบบนั้นจริงๆแฟนของฉันน่ะเหรอ โคตรดีเลยฉันเนี่ยโคตรโชคดีเลยมีแฟนที่ดีมากรักฉันดูแลฉันให้การสนับสนุนฉันไม่ว่าฉันจะทำอะไรเขาให้การสนับสนุนฉันทุกเรื่องอะไรที่ฉันทำแล้วมีความสุขเขาให้การสนับสนุนฉันทุกเรื่องอะไรที่ฉันทำแล้วมันดีไม่ผิดกฎหมายไม่ทำร้ายใครเขาสนับสนุนฉันทุกเรื่องคุณใส่ภาษาไปแล้วก็เป็นสัมผัสด้วยภาษากาย และโปรแกรมจิตอย่างที่3ก็คือโปรแกรมจิต เป็นภาษาในเรื่องของโปรแกรมความคิด แล้วอย่างที่4ก็คือสัมผัสที่หัวใจ เมื่อคุณสัมผัสพูด มีภาษากายที่มันชัดเจน มีวิธีคิดความคิดภาษาคิดภาษาจิตมันทำให้แบบใจเราอิ่มเอมมีความสุขพูดแล้วมีความสุขและสุดท้ายก็คือพูดแล้วเห็นภาพเห็นภาพนั้น อย่างคุณขายประกันคุณก็เห็นภาพดีว่าคุณไปคุยกับลูกค้าแล้วโอ้โหเขาชอบมากเลยเขาเห็นคุณค่าเขาเห็นประโยชน์ที่เขาจะได้รับเขาเซ็นกับฉันเซ็นทำประกันกับฉัน ขายบ้านคุณก็ เห็นโฉนดใบโฉนดที่หลักเขาที่เราอะไป เขาเรียกว่าอะไรไปเซ็นขายแล้วเขามีเป็นเจ้าของบ้านเขาเข้าไปอยู่เจ้าคนที่เข้าไปอยู่มีความสุขรู้สึกมีความสุขที่ฉันได้มอบบ้านหลังนี้ให้เขา หรือคุณทำธุรกิจออนไลน์คุณก็ โปรแกรมจิตอันนี้คือที่แดงตื่นรู้นะเราก็เห็นภาพสิว่าโอ้โหสินค้าฉันขายดีขายหมด ผลิตแทบไม่ทันขายเร็วมากขู่เสกได้อย่างกับกลางอากาศสินค้าไม่พอกับความต้องการของลูกค้าสินค้าล็อตใหญ่ของฉันขายออกเร็วมากแล้วคุณก็เห็นโอ้โหเคอรี่นะน้ำตาไหลน้ำตาตกเพราะว่าสินค้าฉันออกเยอะมาก เห็นภาพแบบนั้นเห็นภาพแบบนั้นแล้วพูดโปรแกรมพูดกับตัวเองทุกวันทุกวันทุกวันพูดในสิ่งที่เราอยากได้พูดในสิ่งที่เราต้องการเราต้องการอะไรเราต้องใส่โปรแกรมแบบนั้นมีภาษากายที่มันมีพลังส่งพลังเพราะเรายิ่งมีความสุขเรายิ่งมีพลังเขาบอกenergy เท่ากับ money ยิ่งคุณมีพลังเยอะเงินมันจะยิ่งไหลมาเทมาไหลมาเทมาอันนี้คือที่แดงตื่นรู้นะแล้วคุณก็ต้องมีแบบโปรแกรมจิตไปถึงหัวใจอิ่มเอมใจรู้สึกมีความสุขเห็นภาพนั้นแล้วไว้วางใจจักรวาลเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นมาแน่นอนแล้วก็ลงมือทำทุกๆวันสม่ำเสมอ อันนี้คือ5สัมผัสที่แดงตื่นรู้นะเพื่อที่เราจะโปรแกรมจิตพิชิตเรื่องของเป้าหมายความมั่งคั่งให้มันมาแบบเร่งด่วนแล้วเราก็ลงมือทำระหว่างลงมือทำ กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล คุณต้องคิดให้น้อยสนุกให้เยอะๆมันให้มากๆต้องทำงานที่เรารักทำแล้วมีความสุข งานประจำที่คุณทำคุณก็ต้องดูว่า เราต้องใส่ภาษาให้ตัวเองใหม่ ถ้าเราไม่รักไม่ชอบ เรา มันไม่มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานแน่นอนเพราะว่าเราแคนเซิลจักรวาล เราก็ต้องให้ภาษาตัวเองใหม่ว่าถ้าเกิดฉันไปทำงานประจำแล้วถ้าฉันเป็นเจ้าของล่ะ ฉันจะทำมันแบบไหนถ้าฉันเป็นเจ้าของงานตรงเนี้ยฉันเป็นเจ้าของเองอ่ะฉันจะทำมันแบบไหนฉันจะรักมันแบบไหนเราต้องใส่ภาษาให้ตัวเองใหม่ สัมผัสด้วยภาษากายต้องกระตือรือร้นแบบไหนภาษาจิตที่เราใส่ให้สัมผัสด้วยความอิ่มเอมหัวใจมีความสุขและสุดท้ายเห็นภาพความสำเร็จของตัวเอง เราอยากได้แบบไหนเราก็โปรแกรมแบบนั้นอันนี้คือ5สัมผัสที่แดงตื่นรู้นะ แล้วมันจะมีพลังแล้วในระหว่างวันเราจะทำงานด้วยความสุขมีความสุขมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นผลลัพธ์มาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น เราตั้งเป้าจะมีเป็นผู้นำหลักแสนภายใน2อาทิตย์นี้เราก็ทำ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  ตั้งเป้ามีหลักล้านภายใน6เดือนนี้เราก็ทำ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  มาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นทำทุกวันทุกวันทุกวัน เคล็ดลับความสำเร็จก็คือทำสม่ำเสมอทุกๆวัน แล้วก็ทำด้วยความสุขทำด้วยฟีลลิ่งที่แบบรักแล้วก็มีความสุขเพราะเมื่อไหร่ที่เรามีความรู้สึกมีความสุขเราจะส่งท่อเชื่อมต่อกับจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระเจ้าเขาจะส่งสิ่งนั้นให้เรา อันนี้มันคือเคล็ดลับ คือกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดที่คนสำเร็จทุกคนเขาร่วงรู้และเขาทำกัน เราแค่ดูรุ่นพี่เขาได้ผลลัพธ์แล้วเขาทำ เราอยากได้แบบนั้นเราก็แค่คิดให้เหมือนเขาทำให้เหมือนเขายังไงผลลัพธ์เราก็ได้เหมือนเขาอันนี้คือที่แดงตื่นรู้ยังไงเราเชื่อว่าเราได้แล้วเราก็ลงมือทำมันได้แน่นอน ในระหว่างทางอย่าคาดหวังเพราะความคาดหวังมันจะทำให้เราลังเลสงสัยแล้วเราจะกลับมาอยู่ที่เดิม เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นทำทำทำ ทุกๆวันทุกๆวันระหว่างทางเจอปัญหาเจออุปสรรคบอกตัวเองมันคือเนื้องานมันคือเนื้องานเหมือนหมอฟันเจอคนไข้ปากเหม็น มันเป็นเนื้องานมันเป็นเนื้องานเพราะฉะนั้นงานที่เราทำมันก็ต้องเจอคนปฏิเสธเจอคนเอาไม่เอามันเป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดากลับมาบอกตัวเองแล้วใส่ภาษาใหม่กลับมาสัมผัสข้อหนึ่งใหม่ ใส่โปรแกรมใส่ภาษาในสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราไม่ต้องการใครพูดอะไรไม่ฟังหนอไม่ฟังหนอไม่ฟังหนอบอกตัวเองฉันทำได้ฉันสำเร็จได้ฉันรวยได้ฉันมั่งคั่งได้ฉันเป็นลูกที่เป็นอภิชาตบุตรได้ฉันทำให้พ่อแม่ฉันภาคภูมิใจได้ฉันสำเร็จได้ แล้วก็ มีระหว่างวันมี energy ตลอดเวลา มีความสุขอิ่มเอมหัวใจและสุดท้ายเห็นภาพความสำเร็จของตัวเอง ทุกๆงานเราเห็นภาพความสำเร็จความสำเร็จเกิดขึ้น2ครั้งเสมออันนี้คือที่แดงตื่นรู้คือในวิธีคิดที่เราคิดที่เราเห็น แล้วก็เราลงมือทำและสุดท้ายเราจะได้รับมัน เกิดขึ้นที่ความคิดก่อนเมื่อเราคิดเราเห็นภาพนั้น แล้วเราถึงจะได้รับมัน ความสำเร็จเกิดขึ้น2ครั้งเสมออันนี้คือที่แดงเก็ตที่แดงตื่นรู้นะก็สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามกันตั้งแต่ต้นจนจบนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ขอบคุณสำหรับคนที่มาดูย้อนหลังด้วยนะทั้ง AEC แล้วก็ยุโรปนะคะ ก็สร้างไปก่อนนะคะ มันเป็นไปได้นะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกๆคนที่ แชร์ออกไปนะสำหรับใครที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มสามารถ inbox ขอมหากาพย์21 วันครูสิตามาได้หรือคุณจะไป search ใน YouTube ได้นะคะพิมพ์คำว่ามหากาพย์21 วันครูสิตาแล้วเราก็ทำวันละคลิปวันละคลิปวันละคลิป3 วันแรกเนี่ยเราก็ได้เต็มที่แล้วนะคะแต่ว่าถ้าเราทำทุกวันถึง21 วันมันจะเปลี่ยนสันดานใหม่ให้เราสันดานดีสันดานของคนสำเร็จสันดานของคนคิดดีคิดบวกอันนี้อยู่ที่เราถ้าเราเลือกที่อยากจะได้สันดานใหม่นิสัยใหม่นะคะเราก็แค่ทำแต่ถ้าเราบอกว่าอยู่ที่เดิมดีแล้วชีวิต แบบนี้ก็ดีอยู่แล้วไม่อยากเปลี่ยนแปลงไม่อยากพัฒนาตัวเองไม่อยากอะไรทั้งนั้นอยากอยู่แบบนี้ก็อยู่ที่เราเลือกนะคะใครที่เลือกที่จะเป็นคนใหม่พัฒนาตัวเอง เป็นคนคิดบวกคิดดีและมีความสุขเราก็แค่ เลือกแล้วก็ลงมือทำ แล้วก็ฝึกทุกๆวันทุกๆวันทุกๆวันสม่ำเสมอนะคะเขาบอกว่าในตัวเราอ่ะมันจะมีมารสองตัวมารดำกับมารขาวไอ้สมองส่วนหลังเนี่ยมันเป็นมารดำมันชอบจะ เอาอดีตมาตัดสินอยู่เรื่อยทำไม่ได้หรอกไม่สำเร็จหรอกงานนั้นก็ทำมาบ่อยแล้วไม่เคยสำเร็จ แต่ถ้าเราอยากฝึกว่าเราเป็นคนใหม่แล้วสำเร็จได้อยากฝึกสันดานคือเราต้องใช้มารขาว คือเราต้องใช้ภาษาพูด พูดในสิ่งที่เราต้องการโปรแกรมในสิ่งที่เราต้องการเพื่อไอ้สยบมารดำหรือไอ้สมองส่วนหลัง แต่ว่ามันต้องทำติดต่อกัน21วันทุกๆวันตื่นเช้ามาส่องหน้ากระจกแดงมึงทำได้มึงสำเร็จได้มึงสุดยอดมึงมั่งคั่งมึงร่ำรวยมึงเป็นที่รักของคนทั่วโลกได้เป็นที่รักของพ่อแม่ของสามีของลูกได้เราอยากได้แบบไหนเราก็โปรแกรมแบบนั้นนะคะแล้วเราต้องมีพลังกับตัวเองอยู่ตลอดเวลา มีความสุข มีความสุขอิ่มเอมหัวใจแล้วก็เห็นภาพความสำเร็จของเราทุกๆอาชีพทุกๆงาน แล้วในระหว่างทางลงมือทำด้วยความรัก ลงมือทำด้วยความสุขนะแล้วเราก็จะได้รับในสิ่งที่เราปรารถนาแบบเร่งด่วนนะคะอันนี้คือสิ่งที่แดงตื่นรู้สิ่งที่แดงเก็ตแล้วก็ไปลงมือทำนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก่อนจากกันนะคะคืนนี้ก่อนนอนก็อย่าลืมบอกรักตัวเองขอโทษตัวเองนะคะ ใครที่เป็นคนใหม่ที่ยังเพิ่งเข้ามายังไม่เคยดูมหากาพย์21 วันในวันที่ 1 2 3 ก็ขอโทษตัวเองนะ ที่เคยคิดไม่ดีเคยคิดร้ายเคยคิดอิจฉาริษยาเคยเอาแต่สิ่งไม่ดี ทำร้ายร่างกาย แล้วก็ขอบคุณนะที่อยู่กับฉันขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมา49ปีขอบคุณนะที่ไม่ว่าจะเกิดเรื่องทุกข์ร้อนเรื่องเดือดร้อนอะไรเธอก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่กับฉันตลอดเวลา ขอบคุณนะ แล้วก็โปรแกรมตัวเองใหม่ด้วยภาษาใหม่อยากเป็นคนแบบไหนโปรแกรมแบบนั้น นะคะแล้วก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่นะคะพรุ่งนี้วันที่20แล้วจะจบแล้วในมหากาพย์21วันนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ ออกุล from Cambodia คัมซามิดา from Korea thank you thank you ทุกๆคนนะคะแล้วก็ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่นะคะวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายสวัสดีค่ะ ไปก่อนเนอะ วันพุธป้ากันใหม่ มื้ออื่นป้ากันใหม่มื้ออื่นพ่อกันใหม่เด้อพี่น้องป้องปาย มื้อนี้ไปก่อนละเด้ บาย